สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านพี่ๆสามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งหมายเลข อี พี ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะมีมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ สองราคาด้วยกันนะคะ ราคา สามร้อย บาทกับ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคา สี่ร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งรายการขออนุญาตเก็บเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ พี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ อ่า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะเป็นวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นฉบับปัจจุบันเลยนะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่น้องลงนะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะ เริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่หนึ่งพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ สามร้อยบาทค่ะ หากพี่ๆชอบรายการนี้นะคะ แจ้ง อี พี หนึ่งร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็แจ้งหมายเลขรายการนะคะ เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ น้องยกตัวอย่างให้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่สองพระขุนแผนนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ค่ะสำหรับรายการที่สองค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระปิดตาลงรักปิดทองค่ะ พระปิดตารายการที่สามนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่สามค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะเป็นพระกุเก่าพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะหลวงปู่สุขหน้ากากทองค่ะ หลวงปู่สุขหน้ากากทองรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะหนึ่งรายการขออนุญาตบวกเงินปลายทางนะคะห้าสิบบาทนะคะสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมารายการที่หกค่ะรายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆนะ รายการที่เจ็ดนะคะ นี่ค่ะ ถัดไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากทองค่ะ รายการที่แปดหลวงปู่ไข่หน้ากากทองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้แล้วนะคะ ต่อมารายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนค่ะ รายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ลงรักปิดทองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี แล้วตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ อย่างเช่นนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นองค์นี้เลย นี่ค่ะ รายการที่สิบสอง ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้นะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นพระปิดตานะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆ รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเพชรหน้ากากทองค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเพชรหน้ากากทองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ ทุกรายการสามร้อยบาทนะคะ เก็บเงินปลายทางหนึ่งรายการบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อแช่มลงยาค่ะ สองสี่แปดหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มลงยานะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ ถัดมารายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ สองห้าศูนย์สามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจโลค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญพระปิดตาค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาองค์นี้ราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆ เก็บเงินปลายทางหนึ่งรายการบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญอาจารย์ฟั่นขอบสตางค์ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญอาจารย์ฟั่นขอบสตางค์นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญพระอาจารย์ลีค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ วัดอโศการามค่ะ เหรียญพระอาจารย์ลีนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ถัดไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ สองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ ถัดมาค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ หลวงปู่ศุขค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ รายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่สามสิบสี่หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สามสิบห้าพระปิดตาค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ถูกใจรายการไหนชอบองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แล้วตามด้วยหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงพ่อกันลงยาค่ะ รายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงพ่อกันลงยาค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ พอการลงยาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่ทวดหน้ากากทองค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่ทวดหน้ากากทองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงปู่ขาวค่ะ สองสี่หกเก้านะคะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ องค์นี้สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบราคาสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ องค์นี้ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งรายการขออนุญาตเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ ด้านข้างองค์ท่านนะคะ มีรอยจานอักขระชัดเจนนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดองค์นี้นะคะ ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสี่ร้อยบาทนะคะ มีรอยจานนะคะ นี่นะคะ อักขระชัดเจนค่ะพี่ๆ องค์นี้สวยๆเลยนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ด สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการที่สี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มีรอยจานอักขระด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบสอง แปดร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ นี่นะคะ บนจีวรองค์ท่านก็มีรอยจานอักขระค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ แปดร้อย บาทนะคะ รายการที่ สี่สิบสอง ค่ะ รายการที่ สี่สิบสอง แปดร้อย บาทค่ะพี่ๆนี่นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆหลากหลายรายการเลยนะคะ สามารถรับชมก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้าค่ะ สามร้อย บาททุกรายการค่ะ รายการที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ราคา สี่ร้อย บาทค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายรายการที่ สี่สิบสอง แปดร้อย บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยค่ะ หนึ่งรายการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนโอนเงินนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่น้องลงนะคะ พี่ๆนะ กดให้ครบเลยนะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านไหนนะคะ เป็นลูกค้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาเจอคลิปน้องช่องน้องเป็นครั้งแรกนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ พี่ๆนะ น้องฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะ หนึ่งหกหกนะคะ เป็น อี พี ปัจจุบันค่ะ ฉบับวันที่เก้านะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ